สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้ก็มาดูรีวิวของใหม่กันนั่นเองนะฮะ อย่างแรกก็คือชุดที่ผมใส่อยู่นี่ก็ของฟรีนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็ของฟรีเหมือนกันนะ เป็นกระเป๋าเลเวล3จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะฮะกระเป๋านี้ ส่วนจะมีปืนคอร์ดด้วยนะฮะ ปืนนี้ค่า stack ดีมากๆนะครับ เพิ่มอัตราการยิงเพิ่มแม่นยำแล้วก็ลด magazine นะครับ แล้วก็ยังมีมอเตอร์ไซค์อีกนะฮะ มอเตอร์ไซค์อันนี้เป็นอันแรกที่มี stack ด้วยนะครับ stack ของมันก็คือเพิ่มความทนทาน เพิ่มความเร็วสูงสุด แล้วก็ลดควบคุมนั่นเองนะครับ ก็ skin นี้จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนรูปทรงอีกด้วย คุณผู้ชมก็คงอยากรู้สินะครับว่า skin พวกนี้มันจะดีขึ้นหรือเปล่า เพราะฉะนั้นผมจะมีคลิปให้ดูนะฮะ ก็ทางด้านซ้ายก็จะเป็นปืนคอร์ดที่มี skin นะครับ ส่วนด้านขวาก็คืออันที่ไม่มี skin นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์ด้านซ้ายก็จะเป็นคันที่มี skin นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็นอันที่ไม่มี skin นะครับ ก็ตอนนี้ก็อยู่บนเครื่องบินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็
สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
เราก็จะไปลงที่ที่ไกลที่สุดนะครับ ส่วนใหญ่คอร์ดจะเป็นปืนที่หาค่อนข้างง่าย และส่วนใหญ่เขาก็จะเปลี่ยนปืนนะฮะ เพราะว่าปืนคอร์ดเป็นปืนที่ยิงไกลไม่ค่อยดีแต่ปืนนี้เจาะรถแล้วก็เจาะ ice wall ได้ดีมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญยังเจาะพี่โดได้รัวมากๆ แต่ว่าช่วงนี้คนจะเล่นพี่โดน้อยลงเพราะว่ายิงออกมาด้านนอกไม่ได้แล้วคนก็จะนิยมใช้ตัวอื่นมากกว่าโคโน่มากกว่าเดิมนะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องไปหามอเตอร์ไซค์ด้วยนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่ารอบนี้เจอบอทหรือเปล่า เพราะว่าตรงหน้าล็อบบี้ผมเจอบอทเยอะมาก แต่ว่าตัวที่ติดบอทเป็นคนจริงนะฮะ อุ้ย แล้วเมื่อกี้ดูคนที่ลงมาตามเยอะไปหน่อย ติดปล่องเลย ตอนนี้ขอไปหาปืนขอสักครู่ ถ้าเกิดเราเจอแล้วเราก็จะให้ดูสีสัน แต่ปืนนี้จะมีแค่สีสัน แต่ว่าไม่ค่อยมีเอฟเฟกต์ แล้วเราก็เจอมันที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แต่ว่าคนเมื่อกี้เขาบินไปตรงไหน ไม่แน่ใจว่าตรงไปด้านหน้าหรือว่าเขาจอดด้านบ้าน L หรือเปล่า แต่ผมว่าไม่น่าไปบ้าน L เอารถไปหาคนก่อนดีกว่า จริงๆเราต้องหามอเตอร์ไซค์นะเนี่ย แต่ว่าเอากระบะไปหาคนก่อน อุ้ย เราเจอกล่อง ขอเปิดกล่องก่อน เผื่อเจอของดี แม็ก7 เยี่ยม เรามีปืนไกลแล้วก็ปืนใกล้เรียบร้อย เฮ้ย แล้วด้านหน้า มอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราจะ ลงไปขับมอเตอร์ไซค์แทนแล้วกัน นี่ มอเตอร์ไซค์มาแล้ว อุ้ย มันเปลี่ยนรูปทรงนะ แต่สวย แต่ว่าทำไมเสียงเครื่องยนต์มันดับเนี่ย เดี๋ยวเราขอเปลี่ยน HP แป๊บหนึ่ง โอเค เราเปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขอไปหาคนคนนั้นก่อนว่าเขาอยู่แถวนี้หรือเปล่านะ เฮ้ย ความเร็วของมอเตอร์ไซค์เนี่ยสูงมากๆเลยนะ เกือบจะแตะ 40 อยู่แล้วนะ ตอนนี้ 30 กว่า เฮ้ย ด้านหน้าคนเต็มเลย เดี๋ยวผมขอลองชนสักคนหนึ่งก่อน ปึ๊บ อุ้ย 200 กว่าแรงนะแรงนะ เดี๋ยวเราขอมอเตอร์ไซค์ไปจอดไกลๆก่อน เดี๋ยวเขายิงรถมอเตอร์ไซค์เราหาย จอดไปตรงนี้แหละ มาแล้วครับ จังหวะนี้ เอ็งอยู่ไหน ยิงให้ รู้สึกคนนี้เขาจะเป็นคนจริงนะครับ ไม่ใช่บอทนะฮะ เดี๋ยวด้านบนตัวหนึ่งหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจผมขอยิงตัวด้านล่างก่อนดีกว่า ตัวด้านล่างไม่รู้จะอยู่หรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงสองตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเจอสเต็ปคอร์ดอุ้ยไอตัวนี้ที่ผมยิงไปเมื่อกี้นี่นะ แตกสองครับ จังหวะนี้ขึ้นด้านบนก่อน อุ้ยด้านล่าง ด้านล่างเสื้อขาว เขาวิ่งไปทางไหนอุ้ยเขาวิ่งไปทางขวา เดี๋ยวเราลองขอดนั่งยิง อุ้ยเขายิงผมเจ็บ เอาแม็ก7ก่อน ดีแล้วเราหยิบแม็ก7มา อุ้ยยังไม่หมด ผมยิงได้สองตัวละ ไม่รู้เขาชุบกันยังตรงนั้น เดี๋ยวเราขอขึ้นไปด้านบนล่อให้เขามาชุบก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะได้ยิงเขาได้ ตัวนี้น่าเป็นตัวสุดท้ายแล้วไม่รู้เขาชุบเพื่อนยัง เดี๋ยวนั่นไงมาแล้วหงอคง ผมอุ้ย ผมตก เดี๋ยวผมแอบก่อนอุ้ยเลือดจะหมด โอ้โห ดีนะเอาโจตามา อุ้ยเขาน็อกสองแล้ว เอ้ย เมื่อกี้ผมยิงน็อกไปสองตัวแปลว่าเขาชุบกันแล้ว เดี๋ยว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 เอามีดซ้ำก่อน เดี๋ยวเขาชุบกันอีกตี้นี้เขาชุบกันเก่งมาก เอาแม็กหนึ่งซ้ำแล้ว จังหวะนี้ที่เหลือเขาอยู่ไหน เขาอยู่ไหน เขาอยู่ด้านบนหรือว่าเขาอยู่ตรงไหนเนี่ย ด้านบนผมเช็คเมื่อกี้ เฮ้ยนั่นนะเขาวิ่งทางด้านขวาเฮ้ยด้านล่างหงอคงอุ้ยมาจากไหนเออเขาย่อกับผมนี่ เดี๋ยวเหลือตัวสุดท้าย ไม่รู้ว่าเขาจะมาชุบเพื่อนเขาเหลือตัวเดียว เอ้า คนนี้บอทเดี๋ยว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 กระสุนเหลือ5นัด ผมขอหากระสุนมาเขามาแล้วเต็บนั่งยิงขอดนั่งยิง อุ้ย เอ้าเขามากี่ตัวเนี่ยเขายังไม่ตายอีก อ๋อเขากลางวงชุบ เอาแล้วตัวสุดท้ายเขาอยู่ไหนตามก่อน ผมได้3 kill แล้วแปลว่าตัวสุดท้ายน่าจะอยู่แถวนี้ เดี๋ยวขอเช็คด้านบนก่อน ใช่ไหมได้ยินเสียงนี่ไงสองหัว เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เรายิงหมดตี้ โอ้โห รู้สึกมันมาเยอะมากแต่จริงๆแค่4คนเองเขาชุบกันเร็วมาก ไม่รู้เขาตัวละครที่ชุบมาด้วยเห็นเขามีวงชุบเขาก็เลยชุบกันไวมากๆเฮ้ยนั่นน่ะมันยังไม่จบ ผมขอตอดยิงโหนัดละ15 14ยิงเบามากๆ ลองนั่งยิงอุ้ยแต่ถ้านั่งยิงมันจะติด เดี๋ยวผมเอามอเตอร์ไซค์ไปหาเขาดีกว่า ไม่แน่ใจว่าคือคนจริงหรือเปล่า เพราะว่าจำไม่ผิดบอทเยอะมาก น่าจะเป็นตี้คนจริงตี้เดียวหรือเปล่าเหลือ32คน เอาไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อน เดี๋ยวจะเจอเราขับหาบอทแล้วกัน ไม่รู้ว่าทำไมเดี๋ยวนี้เจอบอทเยอะมากเอ้ยด้านหน้า ด้านหน้าน่าจะเป็นบอทนะยืนขนาดนี้เอ้ย ชนไม่โดน ขอตามก่อน ตาม เอาบอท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 หาย เดี๋ยวไปเอามอเตอร์ไซค์ก่อนจะนะครับ หาง่ายๆหน่อย นี่มอเตอร์ไซค์นี่มองไกลๆก็สวยนะ นี่บอทไปไหนละขอตามก่อน น่าจะไปด้านหน้า ไม่รู้เขาไปตรงถนนหรือเปล่า ถนน นั่นแหละอยู่ตรงถนน นี่แน่ปึ๊กอุ้ยแรงแรงนะ ชนทีเดียวคือตายนะ อันนี้เราเอามิชามาด้วยนะ ก็จะแรงขึ้นนิดนึง ไม่ได้หมายถึงชนแรงขึ้นนะ หมายถึงความเร็วจะเร็วขึ้น รู้สึกว่าตรงนี้จะมีคนอยู่นะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงปืนนะ เขาใส่เก็บเสียง เดี๋ยวขึ้นไปตรงนี้หน่อย อุ้ยรู้สึกจะขึ้นตรงนี้ไม่ได้นะ ขอกระโดดขึ้นไปดีกว่า เอ้ยเอารถดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวโดนยิงรถหาย ไม่ใช่รถหายสิ รถระเบิด มันหายไม่ได้นะรถเนี่ย มันระเบิดได้อย่างเดียว เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าเขาอยู่ด้านในหรืออยู่ด้านหลัง น่าจะด้านหลังแหละ ถ้าเกิดเจอบอทอีกนี่ ซวยเลย บอทอีกแล้ว โอ้โห หนีก่อน มีตัวด้านหลัง เดี๋ยวยิงเราตาย ไม่รู้ด้านหลังนี่คนจริงหรือเปล่า โอ้ บอทหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย นี่บอทแน่เลย เพราะฉะนั้นขอไฮไลท์ครับ
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. I could never get attached. When I start to feel unattached, tell my hoes and I'm feeling bad. Baby, I am not your dad. It's not all
ขอขัดจังหวะช็อตไฮไลท์หน่อยนะฮะ ขอทำปกคลิปหน่อย นี่เป็นไง ชุดใหม่แล้วก็รถใหม่ นี่สีเข้ากันมากๆเลยนะฮะ นี่ อุ้ย รถเปลี่ยนสีแล้ว เราไปไฮไลท์ต่อดีกว่า
one for me. I just want your company. Girls obvious, elephant in the room. We about to be done, I'm so confused. You're starting it, I'm in a month. Now we arguing in my bedroom. We play games of love to avoid the depression. We've been here before, and I won't be your bed. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play cool. Baby, I am playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell
เป็นยังไงบ้างครับช็อตไฮไลท์ของผม นี่เป็นไฮไลท์ไม่ใช่ธรรมดานะ ไฮไลท์ชนบอทนะครับ คลิปนี้ก็จะเห็นผมพูดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะเจอบอทนะครับ ผมก็เลยอัดมาเป็นไฮไลท์แทนนะครับ ส่วนใครชอบแบบไฮไลท์อย่างนี้ก็คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ